Preview.
สวัสดีครับ เทรดยังชีพวันนี้ขอเสนอเหตุการณ์สำคัญประจำวันที่จะทำให้กราฟของคุณนั้นพุ่งปี๊ดหรือดิ่งลงเหวมาเรามาดูกันว่าวันนี้จะเกิดอะไรขึ้นบ้าง สวัสดีวันศุกร์หรรษาที่จะพาพอร์ตตายหากันไปข้างหนึ่งสวัสดีอีกครั้งกับวันนี้ 12 พฤษภาคม 2017 ซึ่งเป็นวันที่มีเหตุการณ์สำคัญโดยเฉพาะเหตุการณ์ของพี่ใหญ่สหรัฐจากเหตุการณ์เมื่อวานในการประกาศอัตราดอกเบี้ยของอังกฤษที่ทำให้สกุลเงินปอนด์ร่วงลงไปนอนอยู่ก้นเหวพอร์ตบางท่านแหลกเหลวคามือนั่งบื้อว่าเงินกรูหายไปไหนวะซึ่งเป็นการประกาศคงอัตราดอกเบี้ยที่ 0.25% ตามการคาดการณ์ของนักวิเคราะห์แต่ยังไม่วายประกาศคงมาตรการ QE ในการซื้อพันธบัตรเป็นเหตุทำให้สกุลเงินปอนด์ร่วงลงอย่างรุนแรงส่วนทางด้านประธานธนาคารกลางอังกฤษก็ยังไม่มีท่าทีที่จะขยับนโยบายเศรษฐกิจออกมาทำให้คู่สกุลเงิน GU ร่วงลงราว600กว่าจุดในเวลา1ชั่วโมงและในวันเดียวกันสกุลเงิน US ดอลลาร์เกิดการแข็งค่าขึ้นเนื่องจากมีการประกาศดัชนีราคาผู้ผลิตดันประกาศออกมาดีทำให้คู่สกุลเงิน EU เกิดการร่วงลง200กว่าจุดณเวลานั้นเรามาดูกันว่าในวันนี้นั้นจะมีเหตุการณ์สำคัญอะไรที่เกิดขึ้นและจับตาดูว่าเราจะลุ้นอะไรกันบ้างในช่วงเช้าก็ไม่มีอะไรหวือหวาเพราะไม่มีการประกาศอะไรออกมาเลยจึงมาเริ่มกันช่วงบ่ายเป็นการประกาศดัชนี GDP ของเยอรมันที่ประกาศออกมานั้นเป็นไปตามการคาดการณ์ของนักวิเคราะห์ทั้งหมดทำให้สกุลเงินยูโรกราฟนิ่งเหมือนเต่าหลับไม่รู้จะกลับไปทางไหนเลยบอกได้แค่ว่าจะออกมาประกาศให้กูตื่นเต้นทำไมแต่ก็ธรรมชาติแล้วถ้าเป็นการประกาศของเยอรมันกราฟที่จะขยับมีชื่อว่า GER นั่นเองลองไปดูกันนะครับและในการประกาศในช่วงเวลา 1 ทุ่มครึ่งจะเป็นการประกาศที่สำคัญกว่าทุกวันที่จะต้องดูเพราะถ้าคุณไม่รู้กราฟต้องกูไม่กลับเป็นแน่คือการประกาศดัชนีราคาผู้บริโภคพื้นฐานหรือเรียกว่า Core CPI และเป็นการประกาศดัชนียอดขายปลีกพื้นฐานประจำเดือนเมษายนของพี่ใหญ่สหรัฐก็เหมือนทุกครั้งที่ผ่านมาโดยส่วนตัวสกุลเงินดอลลาร์จะแข็งค่าก่อนการประกาศแนะนำการเทรดควรเทรดหลังการประกาศเพราะคาดว่าวิดีโอนี้อาจจะออกมาไม่ทันก่อนการประกาศนะครับในการประกาศของช่วงเวลาทุ่มครึ่งนี้ถ้าประกาศออกมาแดงบ้างเขียวบ้างให้ยึดหลักที่ดัชนีราคาผู้บริโภคพื้นฐานนะครับและควรเทรดหลังจากตัวเลขออกมาหมดแล้วเท่านั้นอย่าเทรดก่อนการประกาศหรือเรียกว่าถือชนข่าวเดี๋ยวพอร์ตจะไปไม่กลับหลับไม่ตื่นฟื้นไม่มีหนีไม่พ้นเพราะชนข่าวนะครับผมเดี๋ยวจะหาว่าไม่เตือนส่วนในเวลา 2 ทุ่มครึ่งจะเป็นคำกล่าวของประธานธนาคารกลางรัฐชิคาโก และช่วงเวลา 5 ทุ่มครึ่งก็จะเป็นการกล่าวสุนทรพจน์ของนายล็อกฮาร์ตกรรมการธนาคารกลางสหรัฐ แนะนำให้ดูอาจจะไม่ส่งผลกับกราฟเท่าไหร่ แต่ในใจคาดว่าจะเป็นนัยสำคัญส่วนหนึ่งในการปรับอัตราดอกเบี้ยประจำเดือนมิถุนายนของสหรัฐ เก็บข้อมูลไว้ก็ดีนะครับ เพราะเราจะสามารถคาดคะเนได้ว่าจะปรับอัตราดอกเบี้ยหรือไม่สุดท้ายก็ไม่วายกับเหตุการณ์นอกตารางที่ต้องสังเกตอยู่ตลอดเวลา ที่น่าจับตาก็คือนายโรเบิร์ตไรท์ไฮเชอร์ที่กำลังจะดำรงตำแหน่งผู้แทนทางการค้าของสหรัฐต้องจับตาดูว่าพี่แกจะแผงฤทธิ์แค่ไหน เพราะงานแรกของแกคือ การเจรจาการค้าเสรีอเมริกาเหนือหรือเรียกว่านาฟตาซึ่งอาจจะส่งผลให้กับสกุลเงินแคนาดาและดอลลาร์แน่นอน ถ้าพี่แกแผงฤทธิ์อาจจะปิดออเดอร์ไม่ได้ เพราะมันจะวิ่งกันบรรลัยไกลสุดล่าฟ้าเขียวเลี้ยวกลับไม่ทันแน่นอนครับ และส่วนตัวอย่าเชื่อที่ผมบอกอยากให้ออกมาดูข่าวด้วยตัวเองมิฉะนั้นอาจจะตกข่าวแน่นอนนะครับ หากท่านไหนยังไม่รู้จะติดตามข่าวสารตรงไหน ให้ติดตาม Twitter ได้ที่ @Purich หรือติดตามแฟนเพจตามชื่อนี้นะครับปลอหากคำพูดใดทำให้ตะขิดตะขวงใจหรือว่ากระทบกับท่านไหนก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ หากท่านไหนถูกใจกับการขายข่าวสไตล์นี้ กรุณากดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ
Preview.